ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนใส่กันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับคุณครูแอนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูแอนและคุณครู
มีนาค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณครูแอนและคุณครูมีนาเต้นประกอบเพลงอะไรคะ เพลงฝนเทลงมา
ฝน
ใช่ไหมคะ แล้วคุณครูสวมชุดอะไรกันมาเอ่ยวันนี้ อ้าวสวมชุดเสื้อกันฝนนั่นเอง และคุณครูแอนพกอะไรมาด้วยคะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ร่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ คุณครูจะมาพาเด็กๆเรียนรู้ในหน่วย ฟ้าชื่นฝนฉ่ำค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะ คุณครูแอนจะขอบอกว่า ในวันนี้นะคะ เราจะมีการทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
โอ
อยาก้รู้ไหมคะว่าจะเป็นการทดลองอะไร ถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูแอนมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ร่วมทำกิจกรรมก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอนจะเป็นคนพูดคำคล้องจอง และให้คุณครูมีนาทำท่าประกอบ ส่วนเด็กๆนั้นให้ทำท่าประกอบตามครูมีนาตามไปได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฝนตกปอแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงนะเอ๊ะน้ำมาจากไหน มองซ้าย มองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะนั่นมันน้ำอะไร ตกลงมาเปาะแปะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การเกิดฝน หรือเรียกว่าวัฏจักรของน้ำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วัฏจักรของน้ำ ณ ท้องฟ้าอันสว่างสดใส มีสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า หยดน้ำ หยดน้ำตัวน้อยๆกำลังเคลื่อนคล้อยไปตามแรงลมที่พัดมา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มส่องแสง การเดินทางของหยดน้ำก็เริ่มขึ้น ร้อนจังเลย ทำไมร้อนแบบนี้ เริ่มรู้สึกร้อนขึ้น ร่างกายเบาลง แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และหยดน้ำจิ๋ว ล้วนเป็นสิ่งหนึ่งของครอบครัวน้ำ เหมือนกันในขณะที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาบนพื้นโลกนั้น หยดน้ำจิ๋วจะเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นและค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ จนทำให้เกิดไอน้ำขึ้น หยดน้ำจิ๋วกลายเป็นไอน้ำแล้ว ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการระเหยนะคะเด็กๆ หยดน้ำจิ๋วที่กลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นสู่เบื้องบนจนเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้าแล้ว
พวกเราดูสิ หยดน้ำจิ๋วตัวใหม่มาแล้ว
เมื่อเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้า ไอน้ำปริมาณมากจึงรวมตัวกัน
ลอยแล้วลอยแล้วพี่พี่จ๋าหนูมาแล้วจ้า
เมื่อไอน้ำลอยมารวมตัวกันมากขึ้น และกระทบกับความเย็นด้านบน เมฆจะเริ่มใหญ่ขึ้น และหนาขึ้น และแล้วก็จะเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำจิ๋วตกลงมากลายเป็นฝน
ทำไมอึดอัดและรู้สึกตัวหนักแบบนี้นะ
และแล้วไอน้ำที่รวมตัวกันเป็นหยดน้ำก็ตกลงมากลายเป็นฝน แต่ก็ยังมีเมฆซุกซนบางกลุ่มที่ลอยขึ้นไปสู่ด้านบนชั้นบรรยากาศ เมื่อเจอกับอากาศเย็นมากขึ้น ไอน้ำจะรวมตัวกันเป็นหยดน้ำจิ๋ว จากนั้นหยดน้ำจิ๋วก็จะจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็ง กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสวยงามแวววาว
ว้าวฉันกำลังกลายเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วนะ
ทันใดนั้นเกิดลมพัดแรงพร้อมกับฝนตกขึ้น ทำให้เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการรวมตัวกันกับฝนที่กำลังตกลงมาเป็นเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้น และแล้วในที่สุดเม็ดฝนเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บ เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการจับตัว แล้วในที่สุดเม็ดฝนและเกล็ดน้ำแข็งที่เกิดการจับตัวเหล่านั้น ก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บและฝน
จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องวัฏจักรของน้ำนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ ดูสิว่าวันนี้คุณครูจะพาทดลองอะไร แต่คุณครูเคยเกริ่นไปแล้วนะว่าวันนี้คุณครูจะพาทดลองการเกิดฝนใช่ไหมคะ อ้าว แล้วมาดูสิว่า อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูแอนจะให้คุณครูมีนาเป็นผู้ให้ความรู้เด็กๆในกิจกรรมนี้นะคะเชิญครูมีนาค่ะ
ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูมีนาจะพาทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะคือกิจกรรมการเกิดฝนค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมนะคะครูแอนครูมีนาอยากจะแนะนำอุปกรณ์ต่างๆในการทำกิจกรรมให้เด็กๆนะคะอย่างแรกนะคะคือ น้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็งนะคะ เย็นมากเลยค่ะ
เย็นใช่ไหมคะครูแอน
เย็นค่ะ
สองนะคะก็คือน้ำร้อนค่ะครูแอน
ขอจับก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้ ครูแอนสัมผัสได้เลยค่ะว่าข้างนอกอุ่น เพราะฉะนั้นแล้วข้างในต้องร้อนแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะร้อนมากนะคะเด็กๆต่อไปนะคะคือขวดน้ำค่ะ ที่ตัดขึ้นนะคะเด็กๆและเราจะใช้ในด้าน หัวจุกนะคะ
หัวจุกนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นแก้วน้ำใสๆนะคะเด็กๆ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ
อย่างแรกนะคะเราจะนำน้ำร้อนนะคะเทลงไปในแก้วเลยนะคะเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะเพราะน้ำร้อนนะคะอาจจะลวกมือของเราได้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้ครูมีนา ทำการทดลองเลยนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ เทนะครูมีนาเทดีๆนะคะ ระวังโดนมือนะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้มีอะไรขึ้นมาด้วย
เด็กๆเห็นไหมคะ
คุณครูแอนเห็นว่าเป็น ไอค่ะ
โอ้ไอน้ำเล็กๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ขวดน้ำนะคะ ในด้านฝั่งหัวจุกนะคะ วางลงไปค่ะเด็กๆ แล้วเราจะนำน้ำแข็งนะคะ
ตักน้ำแข็งใส่ลงไปในนี้นะ ตอนนี้ไอน้ำที่เป็นของน้ำร้อน
กำลังเริ่มมา
กำลังนี่เลยค่ะลอยขึ้นมาแล้วค่ะ
ลอยขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆ
อ้าวคุณครูมีนาก็ใส่น้ำแข็งลงไป ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งระยะไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะคะว่า จะมีผลเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองนะคะว่าการเกิดฝนที่คุณครูมีนาได้พาเด็กๆทำนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เรามาดูแก้วน้ำที่ใส่น้ำร้อนกันก่อนนะคะ แก้วน้ำที่ใส่น้ำร้อนจะมีไอความร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแก้วที่ใส่น้ำแข็ง เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีละอองน้ำเกาะอยู่บริเวณรอบๆแก้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงเลยนะ เดี๋ยวครูแอนจะสรุปให้ฟังนะคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร น้ำเมื่อถูกแสงแดด แสงแดดมันมีความร้อนหรือความเย็นคะ ความร้อนใช่ไหม เมื่อน้ำถูกแสงอาทิตย์ส่อง ก็จะเกิดความร้อน ความร้อนนั้นก็จะทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอหรือเป็นละออง จากนั้นก็จะลอยขึ้นไปจับตัวกันเป็นก้อน รวมกลุ่มกันเป็นก้อนเมฆ พอก้อนเมฆรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้น ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็จะทำไมคะ มันก็จะหนัก อากาศก็ไม่สามารถพยุงกลุ่มละอองนั้นไว้ได้ น้ำก็จะตกลงมาสู่พื้นดิน และกระบวนการเกิดฝนก็จะวนเป็นเช่นนี้เสมอๆ เราจึงเรียกว่าวัฏจักรของน้ำ หรือเรียกว่าการเกิดฝนนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ในวันนี้ กิจกรรมที่คุณครูมีนาพาเด็กทำชื่อว่ากิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมการเกิดฝนค่ะครูแอน
กิจกรรมการเกิดฝนนะคะ เด็กๆสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่าฝนเกิดจากอะไร เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งหน้านะคะ ดูซิว่าครั้งต่อไปคุณครูแอนและคุณครูมีนาจะนำความรู้อะไรมามอบให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องกล่าวคำอำลากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย